ถ้าไม่ติดกับว่าเคยมีประเด็นกับลีโอเนลเมสซี่ในฟุตบอลโลก ชื่อของเวาท์ เวกฮอร์สก็แทบไม่มีใครรู้จักหรือถูกพูดถึงในวงกว้างครับ ยิ่งปัจจุบันในวัยขึ้นเลข 3 เจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับเบซิกตัสในลีกตุรกี ก็ยิ่งห่างไกลจากแสงสปอตไลท์เข้าไปใหญ่ หากแต่ข้อจำกัดเหล่านั้นใช้ไม่ได้กับเอริกเทนฮากย้อนกลับไปราว 6 สัปดาห์ก่อน ไม่รู้นายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นอะไรในตัวนักเตะคนนี้ เทนฮากจัดการดึงเวกฮอร์สมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้นครึ่งฤดูกาลวันแรกที่ตบเท้ามายังสโมสร สไตรเกอร์ชาวดัชก็เจอเข้ากับเครื่องหมายคำถามว่าหมอนี่ใครกัน จะเล่นกับแมนยูไหวหรอ ที่ผ่านมาไม่เคยอยู่ทีมใหญ่ ไม่เคยคว้าแชมป์เมเจอร์สักรายการในชีวิต ดูทรงดีลนี้เต็มที่ก็คงมาแล้วไป ตามสไตล์ผู้เล่นตัวยืมแก้ขัดกลางซีซั่น ใช่ครับเวกฮอสเริ่มต้นกับยูไนเต็ดโดยภาพของนักเตะ low profile ไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะสร้าง impact ให้ทีมขนาดนั้นทว่าจุดนี้ล่ะ เปิดโอกาสให้นักเตะเจ้าของส่วนสูง 6 ฟุต 5 นิ้ว ได้ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ตัวเองในมุมเงียบๆ วันคืนพัดผ่านเวกฮอสอาจไม่ยิงประตูถล่มทลาย แต่เขากลับกลายเป็นนักเตะปิดทองหลังพระ คอยวิ่งไล่วิ่ง press คู่แข่งไม่มีหมด โอเค ด้วยสรีระร่างกายอาจวิ่งไม่เร็วเหมือนคนอื่นๆ แต่ความพิเศษของเวกฮอสคือหมอนี่วิ่งไม่หยุด วิ่งราวกับทุกเกมเป็นเกมสุดท้าย และถึงจุดหนึ่งหลายคนเริ่มเห็นตรงกัน ว่าความทุ่มเทวิ่งลืมตายของเวกฮอสทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่าย และระบบบอลของเทนฮากก็ไหลลื่นเมื่อมีเขาในสนาม จากวันแรกที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม รู้ตัวอีกทีว่าเวกฮอสก็กลายเป็นกำลังสำคัญในทีมเอริกเทนฮากซะแล้วครับ เขาออกสตาร์ตตัวจริงเกมลีก 6 นัดติด บอลถ้วยจะ FA ลีกคัพไปจนถึงยูโรป้าหมอนี่มีส่วนร่วมกับทีมทุกแมตช์ เช่นเดียวกับเกมนัดชิงลีกคัพเมื่อวัน 2 วันก่อน เวกฮอสได้โอกาสมีชื่อเป็น1ใน 11 ตัวจริงอีกครั้ง อย่างที่ทราบกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 คว้าแชมป์ลีกคัพในตอนจบ และลูก 2 ที่แรดฟอร์ดซัดฉลับกองหลังคู่แข่ง ก็เป็นเวกฮอสนี่แหละ จ่ายทะลุช่องให้เพื่อนร่วมทีม หลุดเข้าไปส่งบอลซุกก้นตะข่าย หลังเสียงนกหวีดยาวเป่าจบเกมวันนั้นวอลเวกฮอสก็ได้ลิ้มลองรสชาติ trophy ใบแรกในชีวิตนักฟุตบอลครับ หลายคนอาจมองว่าลีกคัพก็แค่ถ้วยเล็กๆใบหนึ่ง แต่สำหรับเวกฮอสขนาดถ้วยไม่สำคัญเท่าคุณค่าทางจิตใจ และความรู้สึกที่เขาเฝ้ารอมาทั้งชีวิต ห้วงเวลานักขนาดนั้นหากสไตรเกอร์ชาวดัชจะกระโดดโลดเต้นฉลองแชมป์อย่างบ้าคลั่งก็ถือเป็นเรื่องเข้าใจได้ คือเล่นบอลมาจนอายุขึ้นเลข 3 เพิ่งจะมีถ้วยประดับเกียรติยศกับเขา จะปลดปล่อยให้สุดเหวี่ยงสักหน่อยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก หากแต่ภาพที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นตรงกันข้าม หลังจบเกมที่เวมบลีย์เวกฮอสขอแค่เพียงนั่งฟังเหล่าเรดอาร์มี่ร้องเพลงประจำสโมสร ใช้หัวใจสัมผัสทุกความรู้สึก เก็บเกี่ยวทุกความทรงจำผ่านแววตาคู่นั้น ก่อนจะยืนมองถ้วยแชมป์ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ดูแล้วก็หายเหนื่อยแทนเจ้าตัวครับ คือมันคุ้มค่ากับที่ผ่านมาแกใส่เต็มวิ่งลืมตายจริงๆนะ เรื่องราวของวอลเวกฮอสบอกเราอย่างหนึ่งว่าบางครั้ง จังหวะชีวิตคนเราก็ไม่แน่ไม่นอน ย้อนกลับไป 43 วันก่อนหมอนี่ยังเล่นในลีกตุรกีกับเบซิกตัส มาวันนี้ปฏิทินเปลี่ยนหน้าไม่ถึง 2 เดือน เขาคว้าแชมป์แรกในชีวิตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับเวกฮอสทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีชายชื่อเอริกเทนฮากมีรายงานว่าช่วงหนึ่งระหว่างที่ทีมกำลังฉลองแชมป์เวกฮอสถึงกับร้องไห้ด้วยความตื้นตัน ก่อนจะเข้าไปโผกอดเทนฮากเพื่อขอบคุณที่มองเห็นและให้โอกาสนักเตะ no name อย่างเขาได้สัมผัสประสบการณ์สุดล้ำค่าในวันนี้ ที่สุดแล้วไม่มีใครรู้ครับว่าอนาคตของเวกฮอสกับยูไนเต็ดจะยังไงต่อ หมดสัญญายืมตัวหมอนี่จะได้อยู่กับทีมต่อไหมทว่าปัจจุบันในเมื่อยังมีสถานะเป็นผู้เล่นตัวยืมจนจบซีซั่นก็คงทำได้แค่นับถอยหลัง เก็บเกี่ยวทุกช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ก่อนจะโบกมือลาเมื่อวันสุดท้ายมาถึง มีคำกล่าวว่าอย่าได้ผูกพันปันใจให้นักเตะที่เข้ามาในสัญญายืมตัว เพราะที่สุดแล้ววันหนึ่งก็ต้องแยกย้ายกันไปตามวิถีลูกหนัง หากแต่ในกรณีของวอลเวกฮอสดูเหมือนว่าเด็กผีจะแพ้ใจฝ่าฝืนคำกล่าวนั้น เพราะหมอนี่ขึ้นแท่นตัวยืมที่เรดอาร์มี่หลงรักหมดหัวใจเข้าให้แล้วครับ